สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกตาดทองนะคะ อยากเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำนะคะ ตำเองได้เลยค่ะ มีผลไม้ดอง เครื่องดื่มน้ำอัดลมให้ด้วยค่ะ เชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ส่วนร้านนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีกล้วยทอดด้วยค่ะ มีของกินให้เลือกเยอะแยะมากๆเลยค่ะ เอ้ย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เครื่องดื่มต้องแวะร้านนี้เลยนะคะ ชานมชาเขียวชาไทยได้ที่ร้านนี้เลยค่ะ
ว่าร้านนี้ขายดีใช่ไหมครับนี่ เพราะว่าอยู่ทางขึ้น
ส่วนร้านนี้ส้มตำอร่อยมากๆเลยค่ะ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ น้ำอัดลมมีทุกอย่างเลยค่ะ มีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะ
แนะนำเลยครับ
มานี่นะคะ มาตรงนี้เลยค่ะ ร้านลูกชิ้นทอดนะคะ เริ่มต้นที่ไม้ละ 5 บาทเลย มีผลไม้ดองด้วย แล้วก็เป็นขนมกินเล่นทานเอาไปลงไปกินเล่นที่น้ำตกได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังคึกคื้นเลยค่ะ ที่น้ำตกตาดทองบ้านเราแนะนำเชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ทีนี้เดือนหน้ามีบุญใหญ่นะคะ วันที่ 27 28 ค่ะ อยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะค่ะ